ทีมงานมีอะไรฮะ
อันไหนคะ
ทีมงานมีอะไรเซอร์ไพรส์น้องเบลฮะ
อะไรเซอร์ไพรส์เนาะ
โอ้ยตื่นเต้นแทนแล้วตอนนี้นะ
<laughs> อุ้ยตื่นเต้นหนูไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย
อีหยังเซอร์ไพรส์ล่ะ
มีอย่างเซอร์ไพรส์
<laughs>
อะไรเซอร์
เฮ้ยอย่างน่ะ
ดีใจ
อุ้ยอุ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วเห็น
ดอก
อ๋อขอบคุณค่ะ
แล้ว
ของใครอ่ะ
อุ้ยเห็นช่อ
ของใคร
ต้องบอกว่า
ดอกไม้
คะ
ต้องถามก่อนว่าของใคร
ช่อดอกไม้
ของใครคะขอบคุณค่ะ
ดูการ์ดสิดูการ์ดสิมีไหมมีไหม
ดูการ์ดก่อนดูการ์ดก่อน ดูการ์ดก่อน
อ๋อ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
โอเซเลย
อันนั้นผู้ใด
อันนี้ของพี่ไผ่พงศธรขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่
อ๋อ
แต่ว่าคนนั้นกับสู่คนนี้สิสู่คนนี้บ่ค่อยได้พี่น้อง
ะ ใครคะ
อ๋อ
ให้ดูให้ทายว่าอันนี้ของใคร
หนูเห็นรูปข้างหลังแล้ว
โอ้ย โอ้ยมันสอดตัวนี้เอา นี่พี่ลำเพลิ
ขอบคุณนะคะขอบคุณพี่ชายที่
นนี่
โอ้โห
แสนดีด้วยนะคะ
ได้ข่าวได้
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ต้องแอบเมาส์นิดนึงพี่น้องได้ข่าวว่ามีแบบอีหยังกุ๊กกุ๊กกิ๊กกิ๊กเห็นอยู่ใน TikTok เป็นจังไดเอา
ก็ทำคอนเทนต์ค่ะเป็นคอนเทนต์
คอนนะ
อ๋อ
เฉยๆ
คอนเทนต์
คอนเทนต์
นะ
อยากให้ทุกคนมีรอยยิ้มค่ะ
เดี๋ยว
เออ
แม่นมาเนาะ
เอาอย่าทำหน้าแบบนี้สิ
เอาเราเป็นคุณผู้ชมผิดตายแมนบอลเราเป็นคุณผู้ชมเราต้องมีความสงสัย
แมนคอนเทนต์อย่างเดียวดี
ทำไมทุกคนพี่ๆต้องทำสายตาแบบ
คอนเทนต์บอ
เอาก็ทางบ้านเขาอยากรู้
เป็นคอนเทนต์ค่ะ เราอยากให้ทุกคนแบบมีเสียงหัวเราะ
เออ
มีรอยยิ้มประมาณนี
เออ
เอาเห้รอเวลาอยู่น้ำไอ้เพื่อนคือเขินอีหลี อย่ามาตัวเด้
<laughs> จะบอกยังไงอ่ะ หนูก็เขินกับทุกคนนั่นแหละ หนูอยู่ใกล้พี่ต่ายหนูก็เขินได
แม้นวะเนาะ
ใช่
เออ
ก็เป็นของขวัญจากพี่ชายนะฮะส่งมาให้นะฮะแสดงความยินดีกับน้องๆนั่นเองนะ
ขอบคุณนะคะ